มันรุ่นน้ำกันพี่น้องสีมานวะ ได้จักโต
มันเตรียมที่โดดอยู่
ลิลี่ไหน นี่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 ลิลี่ไหน
ลองมันหลุดไป
พี่น้องออกมาแล้ว บ่ได้ปลาได้กบ
แกงใส่หมักบวบ
กบ
แกงใส่หมักบวบพอดี
โอเคพี่น้องเลย อบอบ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อสบายดีอ่ายามแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอจอนก็หาแต่เช้าตัดหญ้าพี่น้องเอ้ยก็สิไป หาหาอยู่หากินต่อพี่น้องเอ้ยก็สิพา อ่าน้องมิวกี้ ไปเกลือปลาพี่น้องเกลือปลาอยู่ตามสระตามหยังเนาะก็สิเอาแหไปตึกปลาหาปลาเลยพี่น้องเอ้ยมากินข้าวแรงเนาะมาต้มมาปิ้งให้สู่น้องมิวกี้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยน้องมิวกี้ก็อยากกินอ่าปิ้งปลาเนาะกับพอดีทั้งอ่าทั้งแม่ทิพย์กับทางพ่อเพิ่นเนาะกับทางปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิไปเกลือปลาอ่ายามแลงพี่น้องเอ้ยก็เลยสิให้บ่จอนไปเอาแหไปตึกเอาเลยเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งชมกันเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่นอกสระพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยไปหาผู้หาปลาเนาะว่าสิได้บ่พี่น้องเอ้ย เออน้องมิวกี้กันไปไปเกลือปลาไป สบายดีจ้า สบายดีจ้าปลาลุง
ทูจ้าไว้ไว้ทูจ้างามๆลูก
ทุจ้า ทุจ้าไว้
ทูจ้างามๆเขาจะไปเออเก่งเก่ง
ทุจ้า ไปบ่ไปเบิ่งปลา
เก่งไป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 
ไปไปเบิ่งปลาใส่เกิบน้ำเด้อ
จะได้เกิด
อ่ายังคือมีขี้ดินอยู่ในหัว
ใส่หัวไป
หัวเจ้าน่ะ
อะไรอีนั่งก็หุบใส่
อ่า
นี่มันนั่งคนไปที่ต้มก้นที่ต้ม
<laughs> อ่า ปลาปลาคำแล้วไปหาปลาพี่น้องเลยเดี๋ยวมาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอีกเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง เมื่อกี้เขาก็อาบน้ำกินนี่ได้นี่
พี่อยากอาบน้ำมาแล้ว
โอ้ยเป็นลิ่นน้ำกี่ต้มทางออกฮะ
พี่อยากกินต้มปลาบ่
เดี๋ยวไปเห็นของลิลี่เก็บลิลี่เลย ไปย่าง
มาไว้น้องลิลี่ย่ำด้วยมือนะ ของลิลี่ด้วย
ย่างไว้ไว้
ดูบอล
ไอ้ลูกบอลย่างไว้ย่างนะพ่อผู้เบิ่งทางพุ่น ฟังลมท่านี่ ฟังลม เห็นพอดีก็แม่อุ้มแม่อุ้มแล้วนี่ คนขี้ลายเอ้ย ระวังล้มเบิ่งทางในลูก
เลยพี่น้องตัดหญ้าแล้วเบิดพี่น้องจังสีว่างๆจะไปหาเสียหญ้าตาม
เงาไหม
ต้นไม้พี่น้องไงตามเงาไม้เนาะนี่คือ ตอนนี้ที่บจรเสียหญ้าไว้พี่น้อง
เออต้องเสียออกวันนี้เวลาใส่ผุ่นใส่พุยมันสิได้คัก
เสียหญ้า แล้วใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจัง
อันได้แม่อุ้มกี้เลยเด้ค่ะ
สะดวกสบายปะหาไว้ไหม
คนดีเลย
ย่านย่านนะ
<laughs> ลูกเจ้าที่จะมาแนมเห็นเราญาติเลย มาลูกมาเดี๋ยวแม่อุ้มมาใกล้ๆแม่จังอุ้ม
ตอนแรกแม่ว่าสิปลูกบ้าน
เอาไว้เอาไว้
อย่างไว้ลูก
อันนี้บ่ฮู้ว่าต้นไหนเนาะนี่
โอ้ยเจ้าเอิญกกอันจานจาน
พวกจานเนาะ
อ่ะแต่บ่แม่นจานดอกหรอวะนี่จานอันนั้นเด้ จานคืออยู่ตามอันเขาเอาใบมันล้างมือเวลาเก็บขี้ตกเปื้อนๆนะเด้
ลูกปลาบ่
บ่แม่นบ่แม่นปลาซิวที่มาหา
อ๋อ ก็ถ้ามีสะดุ้งสะดุ้งเวียนเอามาซึกงอบนน้ำไหลน่ะ งอได้พอมดประจัก
นะถือของลิลี่ลิลี่อยากได้น้ำได้ป่ะแน่
คือ
ให้ลี่เลยไหมโยนลงน้องให้ลี่ไหม
งององอ ใส่พอมด
ลี่ลี่
ปลาซิวเหรอ
ลี่ลี่นี่
ปลาน้อย
<laughs> ปลาน้อยเมื่อกี้
ปลาซิวปลาซิวแม่นแม่นปลาซิวแหละ อ๋อ ย่อสะดุ้งในฟังทำ
ลิลี่ครับยังเห็นมั้ย ลิลี่
ปลามาเลย
กี่กัน
ปลามาล่อเลย
อืม
ฮอตมันฮอตเวลากินมาล่อเลย
แม่นพุ่นน่ะบ่อนบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ฉันค่ะโอ้ยปวดแขน
มันบ่มีปลาคอปลาอันนี้บ่
บ่ค่อยถือ
ตกได้ลูกตกได้
ส่วนหลายก็มีแต่ปลานิ่มปลาน้อย
ตกได้
เชื่อทุกมื้อซ้ำนี่บ่
บ่เลี้ยว
เดี๋ยวคืออะไรซ้ำนี่
หลายดอก
ย้ำมาอีกลูกย้ำมาอีกดีตกหัว
ปลาไก่ ปลาไก่ พอใหญ่แล้วว่าที่คำคำแล้วว่าย่ำกลางเว้นในปลาบอดบูเบียบูเบียว่านลงกับโบได้มั้งแล้วว่าโบท่านมั้ง
ที่บ้าน ส่วนมากโดนลงอันนี้จักโมงเหรอ นี่ดิ นะมันบ่วานลงไปลองเบิ่ง
จะให้มาหลายๆครับบ้านก็ถืออยู่
อยากกินหมกปลาซิวเลย
ย่อสะดุ้งเนี่ยสิได้อยู่
ท่านไอ้ซื้อท่านซื้อมาล่ะเขาย่านเขาบ่เฮ็ดสะอาดนะนะ
เออแม่นแม่น
ขี้มันบ่ได้เอาออก
เอามาเฮาเฮ็ดเองแบบมันก็
อืม
ระวังตกอย่าลงไปใกล้เลย ยกขึ้นมา
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาไว้
บักโดโดกับบาลูนะกลางคืนน่ะบ่อยู่อยากโมโหโมโหมัน
มันพอได้อยู่วะ
ยามนี่มัน
เออ
ติดเชิงเด้ยามนี่
เมื่อคืนนี่มันบ่เห็น
มันไปหาผู้สาวเลยเนาะช่วงมันเนาะ
อืม ปัจจังแม่นมันมาอยู่เดี๋ยว ฉีดยาคุมให้อีกอยู่ มีแต่อีลิลี่เมื่อคืนนี้ค่ะ เสียงหมาเห่าหมาหยังส่วนมากไอ้ยามกลางคืนนั่น คิดว่าเขาไปหาเห็ดหาหยังมื้อล่ะกลางคืน
เออ
อีลิลี่มันได้ยินมันก็เลยเห่า อืม
ตัวเทิกมีแต่ไปได้ยามมันอันนี้หาติดผู้สาว
Ja, und Krebs. Wenn du von Krebs willst,
ปูก็มี
zwei.
แวบ
เอาอยู่บ่กระปูไปใส่ส้มตำบ่ มีหลายอยู่เด้
อืม
ยามกลางเว้นแม่ย่างมานี่ กบมันหลายหลาย
อืมมื้อใดมันแดดฝนบ่ตกมันใส่เบ็ดนะติดเบ็ดนะ
มันแดดกันไอ้พ้นตกกูมือเนาะ
แม่น
ซุมื้อ มันรุ่นนำกันพี่น้องสีมานบ่
อืม
ได้จักโต
เอาเลยอยู่แถวนี้แหละลึกๆเนี่ย
Lili, komm her. Wo ist denn der Ball?
ลีลีไหนนะ
Wo ist denn der Ball?
มันเตรียมที่โดดอยู่
ลีลีมันขึ้นได้
Hm?
ลีลีไหน
Dann gut schwimmen.
นี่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 ลีลี ไหน
Lili, komm her. Hier. Lili.
ไหนลีลีไหน
ต้องงมเอาห้าว ห้าวแล้วมันรุด
กี่กันห่างเวิงอยู่ห่างๆพอโดดต้วมนะ
ไหน
นี่มาอาบน้ำน้ำแล้วพี่น้อง
Ja, Heli.
<laughs> อันหมั่งอาบน้ำ
อืม
Hier.
บ่เลยปลาบ่อนบ่แวะบ่แวะบ่ทันพอโต
กี่หนังหัวอยู่ตะฝั่ง โยนยังลูกลงนะ
Oh.
ปลาในเอาบ่ปลาใน
ว่ะ
เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน
เอ้า มิกกี้
ใส่ไปใส่เบิด พอดบุเบี้ยเบิดบ่ท่านปลา
ใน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 นี่คือ ป้า ป้า
Aber war der da oder nicht?
ดีดีใน
Nichts drin oder was?
<laughs> เบานะ
ใน บ่เห็นบ่บ่มีบ่ แม่ว่า ลองไปฟังคุณนะ
เลิกเลย มันมาเอกก่อน
Ich steht da nur ein kleiner. Die sind auch noch nicht klein.
รอบตะปิดแต่ปลาในตัวเดียวไม่ได้เอาพี่น้องโตมันน้อย ปลาในมันใหญ่ซ่ากว่าปลานิล เมื่อกี้ก็โยนหินลงน้ำปมปิ้มปุ่มปิ้มอยู่ มา
Wo sind verzogen, wa?
อืม
Ja.
น่ะ
อยู่ทางกลางคุณปลา เกลืออาหารกับหวานแหลงไปก็ยังบ่ทันมัน
Zu deep wohnen. Da.
แล้วไม่เป็นไม้เป็นเรือยอดเดียว กับยอดนี่พี่น้องโอ้มันขึ้นลายลิสปีนี้บัง นี่คืออันนี้คืออันมันเป็นไม้ใหม่ของปีนี้ รับใหม่ๆตกได้นาง ตกได้ ทำม้อยอยู่บ่มาจากเถื่อปลา <laughs> มาพี่ไว้ ลิลลี่ดึงไม้ลง โอ้ เอ๊ะ คาบไปละ นั่งคอยปลาบ่มาจากเถอะ น้ำเลิกแห้งได้ทั้ง บ่ได้ปลาได้กบ ตัวหนึ่ง ได้กบตัวหนึ่งบ่
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่ แม่มาเลยขี้เอ้ย
น้ำเลิกน้ำลายมันกินยากปลาก็เลย ลองมันหลุดไป
พี่น้องออกมาแล้ว บ่ได้ปลาได้กบ
แกงใส่หมักบวบ
กบ เออ
แกงใส่หมักบวบพอดี
โอเคพี่น้องเลย
Was?
อบอบ
Eine gebrochen.
นางตกมา
โอ้ ว่านบ่ได้ก็ได้บัดนั่นเลยครบบ่เนี่ย
Immerhin.
ลายอยู่ดอกเนาะกบเนาะ
เออพอดีละแกงแกงใส่หมกบวบ
โอ้โอ้ บวบซื้อมาวันเนี่ยยังเนี่ย
บ่ได้ละปลา
Groß.
อ่า
ลิลี่เคยเห็นบ่กบลิลี่
พี่ลี่พี่ลี่
เฮ้ยเบิ่งกบ
ได้ปลาให้มิวกี้ก็บ่ได้เนาะเบิ้งเอาอีกบาทหนึ่งก่อน
มิวกี้เอ้ย ลิลี่นาย
บ่เลือ
นาย ลิลี่
หัวฟัน
ลิลี่นาย
หัวคันลิลี่แล้วนะ หัวหัว
ใครแน่ใครแน่ละที่นี่ บ่ย่านคนปานใดแล้วติ
ช่วงวังหันให้กะกากแล้วได้ นี่ใครแน่กบหน้าอยู่กับบ่ให้กะใครอยู่
อืม
เอ้าเพิ่นได้ไหมมาไงนะเห็นบ่หันมิวกี้นี่ <laughs> ได้ปลาแล้วมือใหม่กินเกีย เอว
สรุปแล้วได้กบตัวเดียวพี่น้องเลย หวานบาทหนึ่งเนาะมันแตกมันยังลงไปเลิกเลยพี่น้องที่รอสักพักเนาะที่ให้เงียบๆอ่าคำจักหน่อยเนาะจังสิหวานหัวอาหารลงให้มันมากินใหม่พี่น้องเลย ได้กบตัวเดียวนี่พี่น้อง
Hat ja nicht gesagt.
สิได้ปิ้งให้มิวกี้บ่ได้ซ้ำพี่น้องเลย
เมื่อ
เดี๋ยวถ่ายจักหน่อยเนาะให้ มิวกี้กับแม่เพิ่นมือห้าหนึ่งเข้าหนึ่งห้ามกับพี่น้อง
ไปนะมิวกี้ไป
ไปเมื่อนะแม่กันไปเมื่อหนึ่งเข้าไป
มาเมื่อปะ
ไปเมื่อไปคำอยากกินปิ้งปลานะเมื่อไปเดี๋ยวพอจะหาปลาเมื่อให้เด้อ
คอยเมื่อคอยเมื่อ มาเมื่อปะ
เมื่อ
เมื่อปะ เอ้า
ให้แม่เมื่อหาหนึ่งข้าวไป โอ้ปลาอยู่พูพี่น้องเลยอยู่กลางพูอยู่สลามพู
เวลาจะลงน้ำยังไม่ลงเบิ่งมันอยู่น้ำกันเลย
ว่านบาดหนึ่งแล้วมันแตกมันอย่างเนาะ
ไปนะคำแล้วเมื่อปะ เมื่อปะเมื่อหนึ่งเข้าปะ เอ้า
ทั้งพ่อทั้งแม่เป็นกับเมื่ออะไรพี่น้องเลย
มันขำเลยนะนี่เกี่ยวข้าวชุก
มันค่ำแล้วละให้มันเงียบๆก่อนให้ปลาออกมาก่อนพี่น้องเลย หวานมันกวดมันแล้วมันเข้าในหมดแล้วเนาะ อ่ะก็โอเคพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจรก็จะขอจบคลิปไว้สำนี้ก่อนด้วยกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ปจรนำเนาะ
กบ ดูกบ
สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
ไปเด้อ